อะไร
เออ ดีใจดีใจหม้อแม่กว่าจะได้กินข้าวเนี่ยเกือบ9 โมงแม่งหม้อไหม้สองหม้อเดินไปเดินมาแม่งไหม้อีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย
มาแล้วเลข110015
001
จะมาแล้วอ่ะ
ใคร
เห็นตุ๊กตาแล้ว
มาแล้วแม่แม่แม่มาแล้วมาสมุทรปราการแล้ว
มาแล้วมาชัวร์100%
ไม่ ทำงานมาทำงานสมุทรปราการแล้ว
ย้ายมาสมุทรปราการตำแหน่งตัวจริงแล้ว
ใคร
ฉัน
วางงานทำไหนล่ะ
ฮะ
วางงานทำไหน
แต่ก่อนอยู่อ่างทอง
เออ เออยายมาแล้ว
ใหญ่มาแล้ว
ดีใจด้วย
ฮะ
ดีใจด้วย
ดีใจโอ้ยเป็นตั้งแม่รับแม่มาอยู่มั้งเนี่ยได้มาเลย
เออ
เนาะ
เออ
โอ้
ดีใจนะพี่
บากแม่ซักซิดนะ
เออปากแม่ซักนิดก็บอก
ดีใจด้วยเลย
โอ้ ตายแล้ว
โอ้ยตายตาย กำลังไล่ดูแล้วไอ้ลูกบอกว่าได้แล้วใครส่งมาบ้าง